HRD Learning Center แหล่งเรียนรู้ออนไลน์แบบบูรณาการ สำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคล สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ที่นี่คุณสามารถเรียนรู้ได้อย่างอิสระ ผ่านหลักสูตรที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งความรู้เฉพาะทาง ทักษะการทำงาน และการพัฒนาตนเองในทุกมิติ พร้อมระบบจัดการเรียนรู้ที่ใช้งานง่ายและทันสมัย เพื่อเติมเต็มประสบการณ์การเรียนรู้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เราได้ร่วมมือกับ บริษัท Skill Lane Technology จำกัดมหาชน ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเรียนรู้ออนไลน์ของไทย ให้คุณสามารถรับการแจ้งเตือนเมื่อมีหลักสูตรใหม่ ติดตามผลการเรียนรู้รายบุคคล ได้รับใบประกาศนียบัตรอัตโนมัติทันทีเมื่อเรียนจบ และวางแผนเส้นทางการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน การเรียนรู้เริ่มต้นได้เสมอ เราพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่อนาคตของการพัฒนาบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ด้วยการเรียนรู้ที่ง่าย ยืดหยุ่น และเข้าถึงได้ทุกคน เพราะการเรียนรู้ที่ดีสร้างพลังให้ทั้งองค์กร